แทรกเตอร์ทะเลทอง TR55-4WD 80 ทอร์ก ใส่เครื่องปลูกขนาดใหญ่ของ Ford 95 แรงม้าเลยนะครับ ยกได้นิ่มๆ สบายๆ ขับตรงล่องตรง แทบรถไม่ได้เร่งเลยนะครับ นะฮะไปนิ่มๆ สบายๆ ถ้าจะเอาอันนี้ M2 นะครับ ถ้าจะเอา M3 ก็ได้ คนแทงอ้อยไม่ทันเหนื่อย ความลึกก็จะเอาลึกกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเจ้าของนาต้องการแค่นี้ เจ้าของแปลงไร่ นะฮะมีแรงงานอีก2 คน แค่นี้ก็จะยัดไม่ทันแล้วนะครับ ถ้าเอา M3 ก็ได้ เห็นไหมฮะ ไปนิ่มๆเลยเห็นไหมฮะ เอาติดขวางมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเวลาดูยกหลังนะครับ เห็นไหมฮะนิ่มๆเลยนะครับ แทบจะไม่รู้สึกความหนักเลยนะฮะ แต่ดูดินนะครับ มันหนักแค่ไหน ดินนี่ยุบเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เสียงเครื่องลอยๆ ถอยหลังก็คล่องนะครับ อันนี้ถอยหลังดึงยาวเลย เดี๋ยวเดิน ตามท่านผู้ชมตามมาเลยนะครับ ผมจะพาไปดูให้เห็น จะๆเลยนะฮะ อันนี้ดอกยางสึกแล้วนะครับ รถมันก็เลยไม่ค่อย ควบคุมไม่ค่อยตรงเหมือนกับดอกยางใหม่ๆ ดอกยางหน้านะฮะ ดูร่องนะครับ ตรงเป๊ะเลย เห็นไหมฮะ สวยไปหมดเลย บอกไว้ก่อนนะฮะ เจ้าของแปลงไร่ต้องการความลึกแค่นี้นะฮะ ถ้าจะเอาลึกกว่านี้ก็ได้ แล้วผมจะเอาอีกรอยหนึ่งแล้วกัน ติดพุ่มไม้ข้างบน จะถอยเดินหน้าถอยหลังไปไหนนอกเนี่ย อ๋อ มาแล้วครับ ดูความลึกนะครับ นะครับ เร็วนะครับนี่เคลื่อนไปช้าๆดูคนนะครับ นี่ครับ M2 เองนะฮะแทงนะครับ ถ้าผมเอาสั่งไอ้บอกให้เขาเอา M3 นะครับ แทงไม่ทันนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะหยุดอยู่กับที่ เห็นไหมครับ เห็นไหมไม่ได้ซูมแล้วนะฮะ ไปเร็วนะฮะ เห็นไหมฮะ รถนิ่มๆ สบายๆ วันละ13 ลิตรนะฮะ เมื่อกี้นั้นถามลูกค้าแล้ว ขับแบบนี้นะฮะ ถ้าเอาวันละ15 ลิตร ก็ M3 เร่งเร่งเลยฮะ แต่รถไม่โหลดลอยๆ ดูนะฮะแปลงสวยงามสวยงามมากเลยนะฮะ คุ้มค่า คุ้มราคา ตัวรถกับชุดอุปกรณ์ที่แถมไม่แพงนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าเขาว่าใช้ดีใช้คุ้มได้เงินกับอีแดงนี่มาก็เยอะแล้ว นะฮะคล่องไปหมดเลย นะฮะ ถ้ามันอันนี้มันแปลงใกล้จะเก็บงานแล้วนะฮะ มันก็เลยต้องถอยหน่อยหนึ่งแล้วก็ต้องระวัง พวก ต้นไผ่มาเกาะ ถ้าเกิดแปลงที่ วนได้เลยนะฮะมันก็จะไม่เสียเวลาอันนี้มันใกล้สุดท้ายแล้วที่ผมถ่ายคลิปนะครับ ฟังจากปาก เจ้าของรถแล้วกัน กีนั้นไอ้คูโบต้ากี่แรงนะที่เขาถามไอ้ยายนั่นน่ะ
โอ้ยฟอร์ดแบบของผมแหละ
เจ้าของ เออ อ่า
6,600
วันหนึ่งกี่ลิตร30 ลิตรเนาะ ไอ้หกหลอดหกหลอด
หกหลอด 5 6 30 30
30 ลิตร
อันนี้15ไม่หมด
อันนี้15 ลิตรต่อละต่อวันเนาะไม่หมดเหลืออีกใช่ไหม
ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดเลย เหลือตัวไม่หมด
แต่สบายสบายนะฮะสบายสบาย
เขาจะหมดได้ยังไงเขาเร่งไม่เร่ง
คันเร่งไม่ได้เร่ง
รถมันวิ่งตัวเปล่าเนี่ย
แล้วไอ้อีส้มน่ะมันหมด60เนี่ยมันหมดวันละ
มันยังไม่ได้ถามมันเลย
โอ้ อันนี้เป็นเครื่องปลูกของ
ของไทยเฮงหลี
คูโบต้า 75
ไทยเฮงหลีตัวนี้
ที่เขาใส่แล้วยกไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับที่เขาใส่ยกมืออันนี้มันทองไทยเฮงหลีตัวใหญ่นี่
ก็เลย แล้วก็เลยไปซื้อต่อ
ครับ ของไทยเฮงหลี
แล้วทีนี้ไอ้คูโบต้าที่มาขายเจ้าแล้วเขาไปซื้อไหนอะ ไปซื้อยัง
ไม่เขาไม่เอา
อ๋อเขาไม่เอาเลย
เขาไม่ซื้อ
ไปซื้อต้องไปซื้อตัวเล็กของรุ่น50 แรงม้า
เขา มาจ้างนี่จะได้ไปปลูกจะได้ไปปลูกให้เขา8
อ๋อ
ไร่เนี่ย
โอ้มีรถแล้วแต่ต้องมาจ้าง
จ้างตัวขายแล้วไหม
อีแดง ไปตูอีกไปปลูกอีก
ขายแล้วไหม
จบงานละ ค่ำละเดี๋ยว